สวัสดีค่ะ ร้านเจ๊โหดค่ะ วันนี้มาขายโครงสำหรับจับหินเจียนะคะ Makita Maktec ได้ 7 นิ้ว 9 นิ้ว ถ้าลูกค้าสนใจรุ่นไหน แจ้งสอบถามมาทางไลน์เจ๊โหดได้ ส่วนลูกค้าที่เขาคอมเมนต์ว่าเฉพาะโครง 3,555 บาทเลยเหรอ เจ๊ขายแบบนี้เอาเงินไปซื้อเครื่องบินส่วนตัว หรือครับแพงไปไหม ถ้าแพงไปฟ้องสคบเลยค่ะ สินค้าเราพยายามเอาของดีทำงาน handmade คุณไม่พอใจซื้อ คุณไม่ต้องซื้อนะคะ ลูกค้าที่เขาไปซื้อร้านอื่น ดูขวามือค่ะ เนี่ยค่ะ วงกลมไว้ให้เนี่ยค่ะ ลูกค้าบอกว่าไปซื้อร้านอื่นได้สิ่งนี้มา แล้วเขามาซื้อร้านเจ๊ ต้องเจ็บก่อนใช่ไหม ค่อยมาซื้อร้านกู เอ้ย ต้องมาซื้อร้านเจ๊เนี่ย ถ้าบอกว่าอยากได้ของถูกไปซื้อที่อื่น ดูค่ะ ดูคนนี้ค่ะ ไม่ให้เห็นหน้านะคะ ขอสงวนสิทธิ์ลูกค้านะคะ ซื้อจากร้านไหนก็ไม่ขอบอก เราไม่ต้องพาดพิงถึงร้านอื่นนะคะ ลูกค้าเขาเจ็บมาต้องให้เจอ ต้องให้เจ็บจากที่อื่นเหรอ ถึงจะมาซื้อร้านเจ๊โหด อย่างพี่คนนี้เราก็ไม่ว่ากัน ลูกค้าอยากได้เราก็ขายให้ ในราคา 3,500 ต่อรองได้ ราคาเก่ามัน 3,200 ส่งฟรีก็ได้ บางคนนี่มาเลย 3,200 เก็บปลายทาง ใครจะทำให้ได้ล่ะ ดูพี่เขาถ่ายให้ดูเนี่ย 3,000 ไม่ใช่ ไม่ใช่ พี่เขาซื้อมา 2,500 ดูสภาพดิ 2,500 มันมีห่าอะไรให้มันเนี่ย สเตอร์แหวนก็ไม่มี มีแต่โครงให้ ร้านไหนทำกับลูกค้าอย่างนี้ได้ไง เราทำโครงให้งาน handmade จุดออก ตัวปิดโครง โซ่บาร์เราก็มีให้ กาน้ำมันก็มีให้ สเตอร์แหวนก็มีให้ ถ้า 3,000 แพง อย่าซื้อ ดูสภาพโครงร้านอื่นสิ มันทำให้ลูกค้าอย่างเงี้ย ลูกค้าไม่พอใจซื้อไม่ต้องซื้อนะคะ เจ๊ไม่ได้บังคับขู่เข็นเอามีดไปจี้คอให้ซื้อ เนี่ย ของร้านเราหน้าตาเป็นแบบนี้ โครงใหญ่จับแฮนด์ มีฝากัน ถ้าลูกค้าจะใช้หินเจียรุ่นไหน Makita Maktec เราถามชัดเจน พี่ถ่าย พี่วัดมาเลย ตรงนี้คอมันต้อง 2 นิ้วครึ่ง ถามทุกคนก่อนที่จะขาย ไม่ใช่ขายซี้ซั้ว สุ่มสี่สุ่มห้าให้ หลอกเอาเงิน อารมณ์กูขึ้นจริงๆวันเนี้ย ดูตัวโครงกาน้ำมันนะคะ แล้วก็สเตอร์แหวนเราให้ครบชุด ลูกค้ายังไม่เคยเห็นคอมเมนต์เลยว่า ได้ของมาใส่ไม่ได้ ถ้ารุ่นหินเจียเป็นรุ่น 7060 ใส่ได้ชัวร์ กูไม่มั่วนิ่ม แต่ถ้าเป็น 7020 อ่ะ ไม่ขายให้ เพราะว่ามันเป็นรุ่นเก่า ทำแต่รุ่นใหม่ เนี่ย ลูกค้าได้ดีมาก็คอมเมนต์ ส่งวิดีโอมาให้ ถูกใจ ดูเอา ถ้าใครถูกใจพอใจซื้อก็ซื้อ บางคนถามว่าวันหนึ่งขายได้เยอะไหม ขายได้เยอะ แต่ไม่เอามาโพสต์ ก็รู้อยู่ว่าของอย่างนี้มันยังไง เป็นงาน handmade สั่งทำแล้วก็ส่งจบ ตอนนี้เราก็ทำแต่โครงขายนะคะ โซ่บาร์เราขาดตลาด ไม่มีโซ่บาร์ขายแล้วขาดตลาดค่ะ ถ้าสั่งซื้อก็ได้แต่หินเจียกับโครงเท่านั้นละค่ะ บางคนซื้อไปตัวหนึ่ง12,000 13,000ถูกใจกลับมาซื้อ3ตัว4ตัวถ้ามันไม่ดีจริงถ้ามันแพงจะกลับมาซื้อทำไมวะ คนที่ซื้อเนี่ยไม่คอมเมนต์หรอกเห็นถูกใจก็โทรมาซื้อสั่งซื้อเลยไอคนคอมเมนต์เนี่ยไม่ค่อยจะซื้อกันหรอกน้อยคนที่จะซื้อนักเลงคีย์บอร์ดทั้งหลายเนี่ย เปรียบเทียบเหมือนทุเรียนอะทุเรียนเหมือนกันอยู่ในเปลือกเหมือนกันมีเม็ดเหมือนกัน เย็ดเข้หล่นมาจากต้นเหมือนกันมีใบเหมือนกันหว่านปุ๋ยเหมือนกันทำไมเขาขายภูละ700 500มองแต่ราคาสินค้ากรุณามอง
ตัดได้ใช้ดีมากเลย
มาตรฐาน ความแตกต่างของสินค้าด้วยถ้าไม่เข้าใจ อยากรู้ว่าทำไมมันต่างเขาก็ไลน์เขามาถามได้ นักเลงคีย์บอร์ดมันมือเมียไม่อยู่เหงาว่างอ้างว้าง คอมเมนต์อะไรดีวะคอมเมนต์อะไรดีวะหรือเปล่า เป็นคนแรกเลยที่อารมณ์ขึ้นขนาดนี้ย้อนกลับไปดู7 ปีที่แล้วไม่เคยมี กดปุ่มโหมดเปลี่ยนอารมณ์แล้วนะคะ ตอนนี้แนะนำสินค้าตัวตัดแต่งพุ่มค่ะตัวนี้ ดีไซน์ดีค่ะราคาก็ถูก 2,900 บาทนะคะ อยากได้ถูกก็มี แต่ของไม่ค่อยดีไม่อยากจะเอาโพสต์ ขายบน YouTube นะคะ ที่จริงถ้าสินค้าตัวไหนสนใจถามเจ๊ได้ตัวถูกกว่านี้มีไหมเดี๋ยวบอกแต่ไอที่เอามาโพสต์เนี่ยคือส่วนมากจะเอาคัดเกรดคุณภาพดีนะคะมาให้ จบค่ะ มาถึงสามแยกคูโบต้านะคะแล้วก็ให้ลูกค้าเลี้ยวขวานะคะเข้ามาในเส้นบายพาสเนี่ยค่ะสังเกตสยามคูโบต้าร้านกาแฟรากแก้วแล้วก็เป็นร้านเจนะคะอยู่ตรงนี้ เนี่ยค่ะร้านกาแฟรากแก้ว แล้วก็เป็นป้ายไก่ย่างวิเชียรแล้วก็เป็นร้านเจนะคะเนี่ยมีถัง1,000 ลิตร200 ลิตรเนี่ยค่ะเต็มไปหมดนะคะ จอดแป๊บนึง เนี่ยค่ะป้ายร้านนะคะโลโก้เจ๊โหดอยู่นู่น แล้วก็ติดกับแท้งทวีคูณแบบนี้นะคะ ถนนเส้นบายพาสเห็นไหมคะป้าย234 234เคยออกไปแล้วนะคะ234ปีเท่าไหร่ปี60นะคะ